สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปานุอยู่ที่ร้านนี้นะคะ เกี๊ยวซ่าไส้ไก่ทอดน้ำนะคะ ที่ตลาดเซฟวันโกค่ะ
รบกวนถามคุณอ้นนะคะ
ครับผม
ว่าคุณอ้นขายที่ตลาดนี้วันไหนบ้างคะ
ขายจะมาจะไม่มาทุกวันนะครับผม จองวันไหนได้ก็มาวันนั้นนะครับเพราะว่าเขา เขาจองวันต่อวัน
แล้วนอกจากที่นี่แล้ว คุณอ้นมีที่อื่นไหมคะ
มีมีตลาดยิ่งเจริญแล้วก็ พหลนะครับ พหลหกสี่พหลสี่แปด ตลาดยิ่งเจริญ
อันนี้คือสูตรของคุณอ้นเองเหรอคะ
ใช่ครับคือตัวเองเลยครับ
คุณอ้นขายหน้าร้านแล้วขายผ่านแอปไหมคะ
ก็เคยมีแต่ตอนนี้ไม่ไม่ได้ผ่านแอปแล้วเพราะว่าไม่ได้มีที่ประจำ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ